สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Nancy vet Life นะคะ ใน Food Series episode ที่ สาม กันค่ะ ดำเนินต่อเนื่องมายาวนานกันนะคะ จริงๆอะแนนตกใจมากเลย คลิปแรกอะในคลิปตรงท้ายใช่ไหมแนนบอกว่า อ๋อ เราจะคุยกันแค่ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีค่ะ คลิปแรก หนึ่ง ชั่วโมง แต่คลิปที่ สองเราทำเวลานะคะ ก็คือได้ที่ประมาณ สามสิบ นาที แต่เรามาดูคลิปนี้กันนะคะ ว่าจะอยู่ที่ประมาณกี่นาทีนะ หัวข้อของ Food Series ใน episode ที่ สาม นะคะ นั่นก็คืออาหารทางเลือกในสัตว์ที่แพ้อาหารค่ะ คืออาหารที่เราคุยกันไปใน episode ที่ สอง นะคะ มันเป็นแบบ commercial ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม ทีนี้ก็อย่างที่เราเกริ่นๆกันมาตลอดเลยว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกินอาหาร commercial ก็ได้ค่ะ แล้วมันมีอาหารอะไรที่ไม่ใช่อาหารที่รักษาโรคแบบสูตรพวก hypoallergenic food อย่างเดียวไหม เป็นอาหารสูตรธรรมดาได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเน้นเรื่องของอาหารที่เป็นทางเลือกแบบนี้ค่อนข้างเจาะจงเลยแหละนะ จริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบเป็นการอ้างอิงจากบทความรวมถึง case report นะคะของทางต่างประเทศนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นก็คือเป็นลักษณะก็คือเป็นหลาย ๆ ความเห็นของคุณหมอท่านอื่น ๆ ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ของแนนอย่างเดียว ดังนั้นทุกคนเเวลาฟังนะคะ ต้องค่อยๆ ตั้งสตินะคะ ตั้งใจนะ แล้วก็ค่อยๆประมวลเอาแล้วกันเนาะว่าโอเคอาหารชนิดนี้มันเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะมันมีข้ออะไรที่เราสงสัยอยู่แล้ว แล้วมันสามารถหาคำตอบได้ก็ลองฟังในคลิปนี้ดูกันค่ะ อาหารที่เป็น commercial ก่อนแล้วกันนะคะ commercial ที่เป็นทางเลือกที่ไม่ใช่สูตรประกอบการรักษาโรค อันดับหนึ่งเลยนะคะที่คิดว่าช่วงในรอบประมาณ สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยทุกคนน่ะน่าจะแบบได้ยินกันตลอดเวลาก็คือ Holistic food ก็คือเป็นลักษณะว่าทุกเกือบทุกยี่ห้ออะค่ะที่เขาแบบเป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะ จะใช้คำนี้เลย holistic food holistic food holistic food คืออะไรอะคือคอนเซปต์ของตัว holistic food นะคะ เขาบอกว่าเป็นการกินให้คล้ายกับธรรมชาติที่สุด หัวใจสำคัญของมันก็คือต้องไม่มีการดัดแปลงนะคะ ไม่ผ่านขบวนการแปรรูป เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็คอย support ตัวของภูมิคุ้มกันนะคะ ที่อยู่เฉพาะที่ ซึ่งก็คือเป็นใช้คำว่า innate immunity นะคะ innate immunity ก็คือภูมิคุ้มกันเฉพาะที่แล้วก็ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็คอยจัดการตัวของพวกสิ่งแปลกปลอม หรือว่าสารต่างๆนะคะ ที่เข้ามาในบริเวณนั้นๆ จริงๆ innate immunity innate ขออภัยค่ะ innate immunity นะคะ ที่เจอได้เยอะๆ ก็คือเช่นบริเวณทางเดินอาหาร อย่างที่บอกเลยก็คืออยู่หลังวิลไลนะคะ รวมไปถึงบริเวณโพรงจมูกนะ บริเวณทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ ก็จะเจอ innate immunity ค่อนข้างเยอะ ก็คือเป็นภูมิคุ้มกันเฉพาะที่นะคะ ที่เขาจะคอยทำหน้าที่จดจำเรียนรู้แล้วก็เก็บกินเซลล์รวมถึงฆ่าตัวเชื้อที่แบบเอ่อ เป็นแปลกปลอมนะคะ เข้ามาณตรงนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีการส่งสัญญาณไปที่ร่างกายนะคะ เพื่อจดจำสารเหล่านี้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ดังนั้นภูมิคุ้มกันเฉพาะที่ณจุดนั้นมีส่วนสำคัญมากๆนะคะ อาหารพวกนี้เขาก็เลยออกแบบมาเพื่อที่จะคอยช่วย support นะคะ ส่งเสริมการทำงานของตัวภูมิคุ้มกันเฉพาะที่หรือ innate immunity นั่นเองนะคะ ทีนี้อาหารคำว่า holistic เนี่ย จริงๆแล้วหลังๆมันเราจะเจอในของแมวมากกว่าของสุนัขเนาะ ก็คือเป็น cat food มากกว่า dog food นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่าแมวเป็นสัตว์นักล่า แมวเป็นป่า เป็นสัตว์ป่ามาก่อน ใช่เมื่อประมาณสัก ห้าร้อยปี สามร้อยปีก่อน แต่ว่าตั้งแต่ที่มีการค้นพบแมวปักกิ่ง เอ่อ ไม่ใช่นั่นมันหมา <laughs> ตั้งแต่มีการที่ค้นพบพวกเหมือนแมวเปอร์เซียนะคะ ที่ถูกเข้ามาเลี้ยงที่พระราชวังต้องห้าม แมวก็ไม่ใช่สัตว์ป่าอีกต่อไป แต่ว่าแมวยังมีพฤติกรรมของการล่าอยู่นะคะ เป็นสัญชาตญาณของตระกูลแมว ดังนั้นมันก็กึ่งๆแหละ พูดไม่ได้เต็มปากแล้วว่าแมวไม่ใช่สัตว์ป่า ใช่แหละ แมวไม่ใช่สัตว์ป่า แต่ก็ยังมีพฤติกรรมการล่าไง ดังนั้นจะไม่ป่าเหรอ อืม ก็พูดยากนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปคุยกันกับในเรื่องของทางพันธุศาสตร์นะคะ ซึ่งแนนไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะคะ ขอข้าม มาพูดถึงในเรื่องของอาหารกันดีกว่านะคะ ถ้าในกรณีของอาหารสัตว์ ถ้าอยากจะเป็น holistic จากที่พูด concept ของมันมาทั้งหมดดูแล้วเป็นไปไม่ได้เนาะ ถ้ามันเป็นในเรื่องของอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปนะคะ เป็นธรรมชาติมากที่สุด อาหาร holistic ของสัตว์มันมาเป็นเม็ดทุกคน มันต้องแปรรูปมาแล้ว มันจะไม่มีทางที่มาเป็นไก่ทั้งชิ้น อัดอยู่ในนั้นเป็น pocket เป็นไปไม่ได้ <laughs> ดังนั้นนะคะ ถ้าเป็น concept ในเรื่องของ pet food ล่ะ holistic เขาจะเล็งไปทางไหน เขาก็จะเล็งไปทางที่ว่ามันเป็น high animal protein นะคะ low carbohydrate และไม่ใช้สารปรุงแต่งอื่นๆ เท่าไหร่ คือคำว่า high animal protein หมายถึงว่าเป็นโปรตีนที่แบบจากสัตว์จริงๆ แล้วก็เป็นโปรตีนที่ค่อนข้างเป็น real protein อะไม่ใช่ by product นะคะ แล้วก็ low carbohydrate คือมีส่วนผสมของแป้งน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้สารแต่งอื่นๆ คือถ้ามองในแง่เรื่องของ concept ของเขานะ มัน relate กัน ถ้าอาหารชนิดนั้นมันมีโปรตีนที่ค่อนข้างเยอะ เปอร์เซ็นต์เยอะ อย่างเช่นบอกว่าอาหารชนิดนี้ทำมาจากแกะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลิ่นของแกะมันคงโชยฟุ้งโดยไม่จำเป็นต้องใส่เติมสารที่เป็นกลิ่นเลียนแบบแกะลงไป นึกออกไหมนะคะ ดังนั้นมันก็ relate กัน แต่มันก็จะมีบ้างแหละ เพราะบางทีแกะอาจจะไม่ได้สามารถใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ยกเว้นแต่ยี่ห้อ จุดจุดจุด Y อะไรอย่างเงี้ย หรือจุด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 เจน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบโอเคราคามันสูงมาก ดังนั้นเขาก็อาจจะทำได้นะคะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อกลางๆทั่วไปก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ มันก็อาจจะมีใส่บ้างแต่แค่ให้น้อยที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มันมีข้อสงสัยเยอะมากเลยใช่ไหม เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบมันมาใหม่มาก เราก็มีคำถามที่เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ แนนจะยกตัวอย่างที่คำถามที่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะสงสัย เช่น ข้อแรกเลย คำถามแรก แล้วอาหาร holistic มันช่วยลดอาการแพ้ได้ไหม คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับว่าแพ้อะไร คือในกรณีแบบถ้าอยากรู้ว่าแพ้ไม่แพ้ มันก็ต้องไปทำ food trial หรือ food challenge นะคะ มาก่อน ซึ่งพอหลังจากที่เรารู้แล้วเราก็จะตอบได้ว่าอาหาร holistic เนี้ย ถ้ามันทำมาจากแกะ แล้วไม่ได้แพ้แกะ ก็อาจจะใช้ ซึ่งโอกาสที่เราจะทดสอบด้วยเนื้อแกะ pure ยากมากนะคะ ถ้ามันไม่แพ้ไก่ มันไม่แพ้ปลา มันไม่แพ้เนื้อ มันไม่แพ้หมู ก็มีโอกาสที่กินแกะได้ค่ะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่แพ้เลย ตอบยากมากนะคะ ว่าช่วยได้หรือไม่ได้ ถ้าสมมุติว่า holistic นั้นทำมาจาก pure ปลาแซลมอน หมาตัวนี้แพ้ปลาแซลมอน ก็คือกินไม่ได้นะ รวมไปถึงอาหารอื่นๆที่ทำมาจากแซลมอน ต่อให้จะเป็น single protein ใส่สารบำรุงเต็มที่อยู่ในสูตร hypoallergenic ก็อาจจะแพ้ได้นะคะ ถ้ามันทำมาจากแซลมอนแล้วหมาตัวนั้นแพ้แซลมอน นึกออกใช่ไหม ดังนั้นขึ้นอยู่กับโปรตีนที่แพ้เป็นหลักเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งแนนว่า holistic food อะ ด้วยความที่เขาบอกว่าทำมาจากเนื้อเป็นชิ้นๆใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามันทำมาจากปลาแซลมอนทั้งชิ้นแล้วหมาตัวนั้นหรือแมวตัวนั้นแพ้ปลาแซลมอนอะ โอกาสกินได้เป็นศูนย์เลย เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาคืออะไรคะ คือไม่ใส่สารปรุงแต่ง เป็น unprocessed meat คือหมาย process น้อยที่สุด ผ่านกระบวนการแปรรูปน้อยที่สุด ปลามันต้องมาแน่นๆแน่ๆ โอกาสแพ้เยอะกว่าไอ้ตัว single protein ที่ผ่าน hydrolyze แล้วก็ใส่สารบำรุงนั่นอีกนะ ดังนั้นว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็บวกลบขึ้นอยู่กับว่าแพ้โปรตีนชนิดอะไร ช่วยได้ไม่ได้อันนี้คือไม่ confirm แล้วก็คลุมเครือนะ ทีนี้นะคะเรามาถึงในอาหารชนิดที่สองกัน ถ้ามี holistic แล้วต้องมีอะไร ต้องมี grain free ใช่เปล่า grain grain คืออะไร grain free ก็คือปราศจากข้าว ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต wheat wheat ก็คือข้าวสาลี บาเล่ หรือ by-product ต่างๆนะคะ เช่นป่า แป้ง ขออภัย แป้ง แป้งข้าวโพด แป้งอะไรต่างๆ กากก็ไม่ได้ กากข้าวโพดก็ไม่ได้ น้ำมันก็ไม่ได้ พวกนี้คือเป็นส่วนประกอบของพวก grain ทั้งหมดเลย ถ้าแพ้ grain พวกนี้อะไรก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้น Holistic ก็เลยมาคู่กับ Grain Free คือถ้าอยากจะเป็นธรรมชาติจะ low carb แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใช้เลยค่ะ ข้าวข้าวโพดข้าวโอ๊ต wheat ข้าว แป้งอะ ไม่ว่าจะเกิดจากข้าวชนิดไหนไม่ใช้ ไปใช้อะไรคะ ไปใช้มันฝรั่ง potato ได้นะคะ ก็อยู่ในข้อยกเว้นนะคะ หรือบางยี่ห้ออาจจะใช้เป็นมันเทศ แนนเคยเจอนะ ใช้เป็นมันเทศ แต่ว่ายี่ห้อส่วนใหญ่ในของไทยนะคะ ยังใช้เป็นข้าวโพดอยู่ซะเยอะนะคะ เป็นกากเป็นรำข้าวอะไรเงี้ย เยอะอยู่นะ ทีนี้ถ้ามันเป็น grain free ก็ต้องดูว่าสัตว์ตัวนั้นแพ้ไหม เราไม่มีทางรู้ได้ง่ายๆเลยค่ะ ข้าวบาเล่ ข้าวสาลี อะไรก็ตาม แต่ถ้าเป็นข้าวธรรมดากับข้าวข้าวโพดน่าจะได้ ข้าวโพดข้าวโอ๊ตได้ ส่วนใหญ่อย่างที่บอกเวลาเราทำ Food Trial Food Challenge นะคะ เราจะเริ่มจากข้าวคลุกไก่ ดังนั้นข้าวมันก็เป็นตัววัดเหมือนกัน ถ้ากินข้าวคลุกไก่แล้วแพ้ ถอดไก่ออก ใส่ข้าวคลุกหมู แพ้ เอ๊ะ แต่แพ้ไม่เยอะ แต่แพ้ อาจจะสงสัยข้าว ลองถอดข้าวออกกินหมูเปล่าๆ ปรากฏไม่แพ้ ข้าวอาจจะเป็นหนึ่งในที่แพ้ อันนี้ก็เป็นวิธีการทดสอบที่แนนพูดอย่างละเอียดไปแล้วนะคะ ใน episode แรกนะ ถ้าเกิดใครยังข้องใจก็กลับไปดูที่ episode นั้นนะคะ มันจะมีตารางเป็นกราฟวิธีการทำ Food Trial ไว้นะ
ค่ะ และทีนี้ก็มาถึงคำถามที่สองนะคะ อาหาร grain free ดีต่อสัตว์ไหม อืม ก็ขึ้นอยู่กับการแพ้อาหารเป็นหลักเลยค่ะ ว่าในในในสัตว์ตัวนั้นนะคะ ที่หลังจากที่เราทำ food challenge แล้วอะมันแพ้อะไร คือถ้าสมมุติว่า มันไม่ได้แพ้แป้ง มันไม่ได้แพ้พวกข้าว พวกอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการกินหรือไม่กินไม่ได้แตกต่าง แม้ว่าบางคนนะคะ อาจจะแบบว่ารู้สึกว่า เออ ไม่กินก็ดีกว่าไหม เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างแมวเนาะ แมวอาจจะแบบ เออ เป็นสัตว์ป่าใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องกินแบบพวกแป้ง พวกข้าวโพดอย่างนี้หรอก กินปะ กินเนื้อไปสิอะไรเงี้ย ก็จะจริง คือมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะคะ เพราะว่าแมวอาจจะไม่ได้แบบสังเกตเห็นการแพ้มาก จริงๆ จากการที่แบบ ศึกษามาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คือแมวไม่ค่อยพบอาการแพ้แป้งให้เห็นเลยด้วยนะคะ แต่ถ้าในสุนัขล่ะ เขาบอกว่ามันมีรายงานเครื่องของความเชื่อมโยงนะ เกี่ยวกับอาหารที่เป็น grain free กับโรคหัวใจด้วย ดังนั้นก่อนที่จะให้สุนัขกินนะคะ อาจจะต้องแบบตรวจสอบก่อนว่าสุนัขของเราสภาพร่างกายพร้อมสำหรับการกินอาหารประเภทนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ มาถึงคำถามที่สามกันค่ะ คำถามที่สามคือแมวเป็นสัตว์ป่า ดังนั้นอาหาร grain free จึงเหมาะสมแล้วใช่ไหม อืม ก็คือ relate กับคำถามเมื่อกี้ไง คำถามเมื่อกี้ที่บอกว่าแมวถ้าไม่ได้แพ้ หรือแมวเป็นสัตว์ที่ป่าอยู่แล้ว ไม่ได้ค่อยส่งผลอาการแพ้ของพวกแป้งเท่าไหร่ ดังนั้นการกินไม่กินไม่ได้แตกต่าง ทีนี้ถ้าในมองในกรณีของว่าแมวเป็นสัตว์ป่า อาการ grain free ก็คือหลักๆก็คืออ่ะเป็นสัตว์ป่าไม่จำเป็นต้องกินแป้งเลยก็ได้ใช่ไหม มันก็ได้ ถ้าเรามองว่าเป็นแมวป่าจริงๆ ใช่ ถ้าเป็นแมวป่า เพราะว่าเราไม่เคยเห็นสิงโตกินข้าวถูกไหม เวลาในสวนสัตว์เขาให้เสือให้สิงโตกินเขาก็ให้กินไก่กินเนื้อดิบเนาะ ไม่ได้กินข้าวคลุกไก่ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเป็นกรณีพวกนั้นมันก็โอเค ไม่ได้แตกต่าง ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ แต่ถ้าเป็นแมวบ้านที่เราเลี้ยงเอาไว้ อยู่ในบ้านนะไม่ได้อยู่ป่า ดังนั้น มันยังมีโอกาสที่ยังได้กินแป้ง ได้กินเจอพวกประเภทของข้าวอยู่นะคะ แล้วก็มีงานวิจัยนะคะ ที่เขาแบบตรวจสอบเรื่องของพวกเอนไซม์นะคะ ที่อยู่ในร่างกายของทั้งแมวและสุนัขนะคะ ที่เลี้ยงกันอยู่ในปัจจุบัน พบว่ามีเอนไซม์ที่สามารถช่วยย่อยแป้งได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันย่อยได้ ถ้าย่อยได้ก็กินได้ ถูกไหม คือถ้าเรามองในมุมมองของเรื่องของกายวิภาคอะค่ะ ร่างกายอะมันจะตอบสนองต่อสิ่งที่ย่อยได้แล้วเอามาใช้ได้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ทำไมตอนเด็กๆกินนมแล้วท้องไม่เสีย แต่พอโตขึ้นมากินนมแล้วท้องเสีย เพราะว่าตัวเอนไซม์ที่ใช้ย่อยนมมันหายไปหลังจากที่เราไม่ได้กินนม คือเราหยุดนมแล้ว ดังนั้นเมื่อเรากลับมากินใหม่ เราเลยไม่มีเอนไซม์ในการย่อยนมตัวนั้น เราก็เลยเกิดอาการท้องเสีย ก็คือมันไม่มีอะไรย่อย มันก็เลยบายพาสไปเลย ออกลำไส้ใหญ่ไปเลย ในสัตว์ก็เหมือนกันค่ะ โมเดลเดียวกัน คือถ้าอะไรที่ไม่เคยกินหรือไม่ได้กินนานแล้ว เอนไซม์ตัวนั้นมันไม่มี มันก็ไม่ได้ย่อย แต่นี่ไงมีเอนไซม์ในการย่อยแป้งมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือหมายความมันย่อยได้ แล้วมันยังย่อยอยู่ แล้วมันยังใช้ได้ทำงานได้อยู่ ดังนั้นการกินไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แล้วก็ต่อให้ไม่ได้กินก็ไม่ได้แปลก แต่แนะนำว่า อย่างที่เคยพูดอะค่ะ ข้าวมันก็มีวิตามิน มีกรดอะมิโนบางประเภทนะคะ ที่สัตว์ยังจำเป็นต้องการอยู่ ดังนั้นต่อให้ให้ก็ไม่ได้ผิดนะ หรือจะให้แบบเปล่าๆเลยก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบเติมพวก สารอื่นๆเข้าไปนะคะ วิตามิน กรดอะมิโนอะไรอย่างเงี้ยที่จำเป็นใส่ลงไปในอาหารด้วยนะคะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ คำถามวัดใจกันไปเลย ตกลงว่าอาหาร grain free ช่วยเรื่องของอาการแพ้อาหารหรือ food allergy ไหม ถ้าเป็น แมวก่อน แมวเนี่ยเจอที่เป็น grain allergy น้อยมาก ไม่เคยเจอเลย จริงๆใช้คำว่าไม่เคยเจอเลยนะสำหรับเนียน แต่ว่าคนอื่นอาจจะเจอได้ ดังนั้น ดังนั้นถ้ามันไม่แพ้มันก็ไม่ได้ช่วยถูกไหม แต่ในสุนัขยังเจอได้บ้างนะคะ ถ้ากรณีสุนัขที่เจอก็ทำ food trial มา เจอแล้วว่าแพ้แน่นอน การกิน grain free ก็ช่วยได้ แต่ต้องดูด้วยนะ grain free ที่เขา ship ไปไปกินน่ะ มันแพ้อื่นๆด้วยหรือเปล่า อย่างเช่นบอกว่าไม่ใช้ข้าวโพดแต่ไปใช้มันฝรั่ง เกิดไปแพ้มันฝรั่งด้วย อันนั้นก็ไม่ได้ผลนะคะ ดังนั้นต้องไปดูก่อนว่าแพ้อะไร แต่ว่าส่วนใหญ่สัตว์อะค่ะ มักจะแพ้โปรตีนมากกว่าแพ้พวกที่เป็นแป้งหรือเป็น grain มากกว่า ดังนั้น โอกาสที่จะแพ้ค่อนข้างน้อยมาก ใช้คำว่า rare เลย นะคะ ก็ตอบแบบนี้แล้วกันเนาะ คลุมเครือ ขึ้นอยู่กับแพ้หรือไม่แพ้ มันช่วยลดไหม ตอบไม่ได้นะคะ คำถามข้อที่ห้า คำถามสุดท้าย ควรจะต้องให้สัตว์กิน grain free ไหมตกลง อืม แล้วแต่สะดวกค่ะ คือคำถามมันอาจจะดูวนไปวนมา แต่แนนเชื่อว่ามันมีหลายคนที่คิดแบบนี้ ก็คือแบบ เอาแล้วตกลงมันกินหรือไม่กินล่ะ แล้วมันช่วยไหม แล้วตกลงมันควรกินไหม คือถ้าไม่แพ้กินก็ได้ แล้วแต่สะดวก หรือถ้าสมมุติว่ามันแพ้ ก็คือดี ก็คือกินได้ เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับปัญหาของสัตว์นั้นๆด้วยนะคะ ว่ามีปัญหาแพ้หรือเปล่า แล้วก็อย่างที่แนนโฟกัสเสมอทุกครั้ง แล้วก็พูดทุกครั้งเลยว่าจะเลือกอาหารเลือกอะไรก็ตามนะคะ ดูด้วยว่าราคาเจ้าของจ่ายไหวหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกินแล้วก็หยุดหยุดได้ มันต้องกินแล้วต่อเนื่องยาวนาน ถ้าไหวที่ราคานี้กินก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไร แต่ในกรณีที่ถ้าเป็นแบบสุนัขที่มันมีปัญหาเรื่องของอาการแพ้ เช่นแบบเป็นพวกอะโทปีเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว ก็อาจจะมีส่วนช่วยได้บ้างนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยที่เขาแพ้พวกภายนอกอ่ะมันมากน้อยขนาดไหนนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามาเทียบกันระหว่างอาหาร Holistic Grain Free กับอาหารที่เป็นพวก Skincare Derm Complete ถ้าเทียบกันแล้วไหวราคาไม่ได้เดือดร้อนอะไร Skincare กับ Derm Complete ก็คือครอบคลุมกว่า ดังนั้นขึ้นอยู่กับที่ปัจจัยไหวหรือเปล่า แล้วก็สุนัขเบื่อไหมกินไหมนะคะ ด้วยนะ มาถึงอาหารชนิดสุดท้ายนะคะ อาหารชนิดที่สามของอาหารทางเลือก ไม่พูดถึงไม่ได้เลยอะเป็นแบบข้อถกเถียง เป็นเรื่องที่เถียงกันมาเนิ่นนานนะคะ นั่นก็คืออาหาร homemade รวมถึงอาหาร BARF ด้วยนะ เพราะว่า BARF เป็นอาหารที่มัน homemade เหมือนกัน ก็คือมันต้องมีการเตรียมเนาะ ดังนั้นแนนเลยจัดมันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะคะ คำถามก็คือมันช่วยได้ไหม เออ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแพ้หรือไม่แพ้ เห็นไหม ทุกคำถามจะย้อนกลับไปเสมอว่าแพ้หรือไม่แพ้ ดังนั้นการทำ food challenge สำคัญมากเลยค่ะคือถ้าทำ food challenge หลังจากนั้นไปเลือกอาหารได้เลยว่าจะทำจะกินอะไร แต่ถ้าไม่ทำ food challenge ก็คือเหมือนงมในความมืดหาเอานะคะ บางคนเขาเลยไม่ทำแล้วก็ใช้วิธีการกินอาหาร commercial ไปตัดจบปัญหาไปเลย ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนมีทางเลือก อยากจะทำ homemade BARF ได้ ก็ทำ food challenge ก่อน ไม่สามารถให้โดยแบบคำทางได้นะ อันนี้ไม่แนะนำ ข้อดีของอาหารที่เป็นอาหาร homemade หรือ BARF เนี่ยคืออะไรนะคะก็ดีก็เลยคือเลือกโปรตีนได้ แบบเอาที่มันไม่แพ้ ไม่ต้องให้ ให้ที่มันไม่แพ้ได้ แล้วก็ถ้าเบื่อก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันนี้สมมติว่าสุนัขแพ้ไก่ วันนี้กินข้าวคลุกปลาทู พรุ่งนี้กินข้าวคลุกปลานิลต้ม วันมะรืนกินข้าวคลุกเนื้อสับต้ม อาทิตย์ถัดไปกินข้าวกับหมู เห็นไหม หลากหลายมาก ใส่ผักได้ใส่ผักกาด ใส่แครอท ใส่กะหล่ำลงไปต้ม คู่คู่กัน อะไรอย่างเงี้ย ได้ ฟังดูแบบ enjoy ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือ เจ้าของสะดวกทำไหม อาหารที่เป็นอาหาร homemade นะคะ หลักสำคัญของมันคือต้องสดใหม่สะอาด เพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะเกิดปัญหาหลายๆอย่างตามมา อันดับแรกก็คือไม่กิน เพราะว่ามันไม่ใหม่ ทิ้งเอาไว้ก็เน่าเสียบูดได้ถูกไหม ถ้ามันไม่เตรียมสด ความน่ากินก็จะต่ำด้วยนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เมืองร้อนนะ แมลงวันเยอะมากเลย แล้วก็แบคทีเรียก็โตไว ถ้ามันไม่ใหม่ มันไม่สด กินก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องทิ้งนะคะ อันดับที่สองเลยนะคะ ก็คือความสะอาด สะอาดจริงไหม เพราะว่าแบคทีเรียไข่พยาธิ ใดๆก็ตามมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ มันจะต้องเอาไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ แบคทีเรียเองอะค่ะ บางทีเอาหมูดิบๆไปกิ้งๆไปย้อมสีอาจจะไม่เห็นอะไรเลยก็ได้ มันจะต้องไปแบบไปใส่สารไปละลาย แล้วก็เอาน้ำนั้นน่ะไปทำการเพาะเชื้อลงบนถาดเพาะเชื้ออบอีกประมาณห้าวันกว่าผลจะขึ้นกินไปแล้ว หมูก้อนนั้น เราไม่รู้เลยนะคะว่าหมูก้อนนั้นมันมีเชื้อมากน้อยขนาดไหน ยิ่งทฤษฎีล้างน้ำหมูอันนี้ ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน แต่การล้างน้ำหมูไม่ได้หมายความว่าหมูจะปราศจากแบคทีเรียนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่แน่ใจเรื่องของความสะอาด เพราะอะไรก็ตามที่มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง เหมือนผีเลยไหม คอนเซ็ปต์ ผีมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มีอยู่จริงไหม ไม่รู้นะคะ แต่แบคทีเรียกับไข่พยาธิยังสามารถส่องได้ใต้กล้องจุลทรรศน์เห็นได้นะคะ ดังนั้นต่อให้มันเป็นแบรนด์ที่เขาทำมาเป็น commercial อะ เราก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดีนะคะว่ามันสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม ยกเว้นแต่ว่าเราจะเห็นได้ด้วยตา เพราะว่ามันก็มีบางแบรนด์บางกรณีที่สุดท้ายแล้ว หลังจากที่ไปตรวจสอบอะ ก็คือกลายเป็นว่าความสะอาดในการผลิตของเขามันไม่ได้มาตรฐาน อาจมีการปนเปื้อนเกิดขึ้น แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้หลุด คิว ซี ปนเปื้อนนั้นน่ะ มันมาแจ็คพอตที่เราหรือเปล่านะคะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับความพอใจ ถ้าอยากจะกินสุกไม่ติด homemade cook เอาหมูไปต้มสุกแล้วผ่านความร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคได้เลย แต่ถ้ากิน Barf อันนี้ก็ต้องวัดใจนิดนึงนะคะ ความสะอาดมากน้อยขนาดไหน บางคนบอกว่า Barf อันนี้ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว ถ้าผ่านการฆ่าเชื้อแล้วยังดิบอยู่ ต้องเป็นผ่านรังสีแกมมา คือมันมีประเทศเยอรมนีที่เขากินหมูดิบนะทุกคน หมูดิบของเขาผ่านการฆ่าเชื้อด้วยรังสีแกมมา คือสารกัมมันตรังสี ดังนั้นอะไรก็ตามที่แบบคิดว่าตัวเองทนกัมมันตรังสีไม่ได้อะก็คือไม่รอด แล้วเนื้อที่เราเอามาถ้ามันผ่านการฆ่าเชื้อโดยยังดิบอยู่มันกัมมันตรังสีได้ไหม ในกรณีที่บางคนบอกว่าเขาผ่านการอบฆ่าเชื้อด้วย ยู วี อืม ยู วี ไม่ได้ฆ่าได้ทุกอย่างนะคะ หรือถ้าบางคนบอกว่าผ่านการฆ่าเชื้อด้วยการอบแบบ sterile ถ้าพาสเจอไรส์เจ็ดสิบองศา sterile คือร้อย ร้อยยี่สิบองศา มันไม่สุกอ่ะ มันต้องสุกสิ อันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละบริษัทที่จะเคลมมาเลย แต่ว่าแนนแนะนำว่าให้ไปลองตรวจสอบดูดีๆแล้วกันนะคะ เอาที่แบบ ไว้ใจได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหลุด คิว ซี นั้นจะมาถึงเราหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็เป็นคือข้อเตือนเอาไว้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า อันไหนดีอันไหนไม่ดี แนนก็ไม่ได้เป็นวงการผลิตอาหารสัตว์นะคะ แนนก็จะตอบไม่ได้นะ โดยเฉพาะ BARF นะคะ ข้อเสียของเรื่องของอาหาร homemade กับ BARF นะคะ อันดับที่สามก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงกว่า เพราะอย่างที่บอกว่ามันต้องเตรียมตลอดนะคะ แล้วก็ เอ่อเราไม่สามารถที่จะกิน เนื้อเปล่าๆได้ มันจะต้องมีพวกสารอาหารอื่นๆ อย่างเช่นที่แนนบอกไปเลยว่า ข้าวมันก็ยังมีวิตามินหรือสารอาหารที่จำเป็น ถ้าไม่กินข้าวกินอะไรอ่ะ ก็คือจะต้องไปซื้อสารพวกนั้นมานะคะ เป็นแบบโอเมก้า เป็นวิตามินอะไรมาบีบมาผสม เพราะว่าเนื้อดิบๆมันจะขาดแร่ธาตุหลายๆอย่างมากมาย นะคะ ธรรมชาติ บางคนบอกว่าธรรมชาติสัตว์ก็อยู่ได้ อยู่ได้ค่ะ สัตว์อยู่ได้ธรรมชาติแต่อายุสั้น สัตว์ป่ามีชีวิตอยู่ไม่ค่อยยืนยาวเท่าไหร่ ยกเว้นช้าง เต่าทะเล หรือปลาวาฬ ปลาโลมา อะไรอย่างนี้ คือถ้าเป็นสัตว์นักล่า อยู่อายุไม่ยืน ถ้าไม่ติดเชื้อตาย ส่วนใหญ่ก็ตายจากขาดสารอาหารหรือโดนกัดตาย ดังนั้นสัตว์ตามธรรมชาติที่เลือกอาหารกินไม่ได้ต้องไปล่า อายุไม่ยืนเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราให้อายุยืน สารอาหารต้องครบนะเหมือนคน คนจะกินข้าวคลุกปลาทูทุกวันไม่ได้ ถ้าไม่มีผักก็ขาดสารอาหารเนาะ คิดในแง่นี้ง่ายที่สุดเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเจอมาเป็นประจำก็คือพวกของดิบอะเมื่อผ่านการเก็บรักษาไประยะหนึ่งมันก็จะสูญเสีย เอ่อ ใช้คำว่าสิ่งที่มีประโยชน์ไปด้วยนะคะ ผ่านการเก็บรักษา โดยเฉพาะพวกแร่ธาตุวิตามินหลายๆอย่างอะมันจะหายไปตามกาลเวลา ดังนั้นก็อาจจะต้องแบบดูดีๆนะคะ แล้วก็เตรียมอย่างพิถีพิถัน คือกินเร็วใช้เร็วนะคะ มันก็จะได้สารอาหารครบถ้วน แต่ถ้าเกิดทิ้งเอาไว้นานกินไม่หมดอย่างเงี้ย โอกาสที่มันไม่ได้เลยเลย ได้แค่เป็นโปรตีนเพียวๆ ไม่มีสารอาหารก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการทำอาหาร homemade หรือ BARF นะคะ ก็คือมันต้องมีเวลาในการเตรียมอ่ะ คือการเตรียมครั้งหนึ่งก็คือ หลายอย่าง เอาอาหาร เอาตัวเนื้อแช่แข็งออกมาทอ มันก็ต้องผ่านกระบวนการทอต้องกี่ชั่วโมงขึ้นไปจะไม่สูญเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงปริมาณที่เหมาะสมในการให้มันไม่สามารถแบบกะกะให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ต้องมีชั่งด้วย กี่กรัม กี่กรัม กี่กรัมถึงจะเหมาะสม ซึ่งอันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ ว่า เอ่อ กินไม่ได้ กินได้นะคะ แต่กรณีที่บ้านไหนอยากจะให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองนะคะ กินอาหารพวกนี้แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่เขาเป็นทางด้านโภชนาการ เพื่อคำนวณด้วยนะคะ ว่าสัตว์เลี้ยงของเราต้องกินปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดเองสูตรเอง ปรากฏกลายเป็นว่าสัตว์ตัวนั้นขาดสารอาหารในระยะยาว มันจะไม่แสดงอาการในทันทีหรอก แต่มันผ่านไประยะใหญ่ๆ มันถึงจะโชว์อาการขึ้นมา ซึ่งอาการพวกขาดสารอาหาร แร่ธาตุบางชนิด หรือวิตามินบางชนิดอะ บอกเลยว่าตรวจสอบได้ยากมาก บางทีกว่าจะรู้ตัวก็คือโทรมไปมากแล้วนะคะ จากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ไม่ใช่ว่าแนนไม่แนะนำอาหารที่เป็น homemade หรือว่า BARF นะคะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข้อเสียหรือข้อพึงระวังนะคะ ที่คนที่จะทำอาหารประเภทพวกนี้จะต้องแบบรับให้ได้ ถ้าสมมุติว่าคุณจัดการได้ทุกอย่างเท่าที่แนนพูดมาทั้งหมด สี่ ข้อนี้ ลุยเลยค่ะ ทำ homemade ทำ BARF ให้เด็กๆของเรากินได้เลยนะคะ ข้อดีของมันก็ที่แนนบอกแล้วไม่เบื่อนะคะ หลีกเลี่ยงโปรตีนที่แพ้ได้ แล้วก็มีความหลากหลาย ส่วนใหญ่เจ้าของทุกคนจะแบบซีเรียสมาก คือเรื่องที่ว่าสัตว์เลี้ยงของเราไม่ยอมกินอาหารนะคะ ดังนั้นอาหารพวกที่เป็น homemade ก็ถือว่าเป็นการปรับสภาพได้ดี แต่ว่าการให้โปรตีนที่ซ้ำๆก็จะทำให้เบื่อได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่การจัดการละกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในกรณีที่เป็น BARF ที่เขาบอกว่าเคยมีปัญหาเรื่องของอาการท้องเสียเรื้อรังแล้วกิน BARF แล้วดีขึ้น จริงไหม ไม่รู้ เพราะว่ามันยังไม่มีงานวิจัยอะไรที่รองรับแล้ว ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักษาได้อะ คือตอบไม่ได้ แล้วงานวิจัยมันยังสนับสนุนไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับอาหารที่เป็น commercial ที่เขาทำการวิจัยสูตรมาแล้ว นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบ้านแต่ละคนก็แล้วกัน เวลาที่กินพวกนี้นะคะ แนะนำให้ถ่ายพยาธิเป็นประจำ ทุกสามเดือนถึงหกเดือนอย่าชะล่าใจ อย่าคิดว่ามันไม่มีหรอก เราไม่รู้เราไม่เห็นได้ด้วยตานะคะ ดังนั้นป้องกันเอาไว้ก่อนดีที่สุดเลย และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของ Food Series episode ที่สามค่ะ จริงๆต้องพูดว่าเป็นการปิดจบซีรีส์ Food ทั้งหมดเลยนะคะ เราเริ่มสตาร์ตตั้งแต่ episode แรกคือการหาก่อนว่าแพ้อาหารไหม แพ้ยังไง แพ้ตัวไหนด้วยการทำ Food Challenge Food Trial นะคะ จนไปถึงเลือกอาหาร Commercial ที่เหมาะสม เพื่อที่จะช่วยลดอาการแพ้นะคะ และจนมาถึง episode นี้ก็คือการเลือกอาหารที่คิดว่าน่าจะช่วยได้นะคะ ในเรื่องของทางเลือกการแพ้อาหารอื่นๆ เห็นไหมว่าเรื่องของอาหารเป็นเรื่องที่ยาวแล้วก็มันไม่จบอะในครั้งเดียว แล้วจริงๆ episode ทั้งสามอันที่พูดมาก็เป็นแค่คร่าวๆเกริ่นเกริ่นผิวมากๆ รายละเอียดมันมีอีกเยอะมาก ซึ่งแบบถ้าให้พูดก็คงแบบ หลายเดือนนะคะ กว่าจะจบ แล้วแต่ละตัวมันมีข้อบ่งชี้หรือว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะไม่เหมือนกัน ดังนั้นแนนไม่ได้สนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนนะแบบไปทดสอบอาหารกับสุนัขด้วยตนเอง แนะนำให้ปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนเสมอนะคะ เพราะว่า พอมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา เช่นมันมีอาการแพ้รุนแรง หรือว่าแบบเป็นโรคผิวหนัง หรือมีโรคอื่นแทรกซ้อนขึ้นมา คุณหมอเขาจะได้จัดการได้ทันที ถ้าสมมติว่าเจ้าของทำเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือกว่าจะมาถึงมือหมอบางทีโรคมันไปไกลแล้ว กว่าจะกู้กลับมาได้กลายเป็นว่าแบบสภาพร่างกายยับเยินเนาะ ตัวสัตว์เองอะค่ะ เขาก็เจ็บปวดแต่เขาพูดไม่ได้ ดังนั้นเราอย่าไปทรมานเขาด้วยความหวังดีแบบนั้นเลยนะ ก็ใช้ความร่วมมือกันกับของทั้ง หมอนะคะ แล้วก็ของคน รวมถึงเจ้าของแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ เพื่อที่จะได้รักษาโรคแพ้อาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลมากที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม Food Series มาจนถึง episode ที่สาม เป็นอะไรที่แบบแนนตั้งใจทำมากเลยนะ เพราะแนนรู้สึกว่า หลายหัวข้อมันละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แนนจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบในรายละเอียดอะไรหลายๆคนที่สงสัย ซึ่งบางรายละเอียดถ้าเป็นเรื่องของการปรึกษาเคสแนนขอไม่รับนะ เพราะว่าแต่ละตัวมันมีรายละเอียดเยอะมาก และแนนก็ไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงการวินิจฉัยหรือการรักษาของคุณหมออื่นได้โดยที่เราไม่เห็นสัตว์มาก่อนนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เปิด episode ใหม่หรือเปล่า รอติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ